เปิดภาพพิงกี้ สาวิกาหั่นผมสั้นกว่าโดนถูกตัด หลังจากที่นักแสดงสาวพิงกี้ สาวิกาไชยเดชได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวจากเรือนจำ โดยทนายได้ยื่นคำร้องต่อศาลอาญาเป็นเช็คจำนวนเงิน ห้า ล้านบาท ในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี โดยในวันที่พิงกี้ได้ออกจากเรือนจำ เจ้าตัวมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมกับโบกมือให้กับกองทัพสื่อมวลชนที่มารอทำข่าว ก่อนหน้านี้พี่เต้ภารดาผู้จัดการส่วนตัวของพิงกี้ก็ได้รับคำตอบว่าพิงกี้ยังไม่กล้ารับงาน ไม่กล้าขยับ ซึ่งตอนนี้พิงกี้ไปถือศีลอยู่ หลังเพิ่งผ่านเหตุการณ์นี้มา ด้านชาวเน็ตที่เห็นโพสต์ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ และรอคอยการกลับมาของพิงกี้ แต่ช่วงหลังพิงกี้ได้ออกงานแล้ว คนรอบตัวเผยว่าได้รับข่าวดีว่าศาลอนุญาตปลดกำไล อี เอ็ม พิงกี้ สาวิกาไชยเดช เพื่อสะดวกในการรับงานแสดง และการเดินทาง ด้านโมอมีนาพินิจก็เผยว่าอีกฝ่ายเตรียมออกงานแล้ว ที่ผ่านมายังเป็นหญิงแกร่งและคิดบวก พิงกี้ สาวิกานักแสดงสาวชื่อดังได้ปรากฏตัวในงานบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องกุมาร ณ ศิวาลัยสถาน สวนลุมไนท์พลาซ่า ซึ่งเจ้าตัวมีสีหน้ายิ้มแย้ม เป็นการออกงานครั้งแรกต่อหน้าสื่อมวลชน ล่าสุดจากที่ทราบกันดีว่าสาวพิงกี้ เธอได้ตัดผมสั้นและทำสีทองอ่อน สวยเป๊ะนึกว่าสาวฝรั่งเลยทีเดียว ซึ่งหลายคนรวมถึงเพื่อนๆก็แซวบอกว่า หลังจากตัดแล้วก็รู้สึกติดใจ วงการผมสั้นเข้าแล้วออกยาก จนกระทั่งล่าสุดพิงกี้ไปตัดผมสั้นขึ้นอีก ครั้งนี้สั้นเท่าติ่งหูเลยล่ะค่ะ นอกจากเธอทำตัดผมสั้นขึ้นแล้ว ก็ทำสีผมเข้มขึ้นด้วย โดยเธอได้โพสต์คลิปน่ารักน่ารักลงอินสตาแกรมส่วนตัว ในลุคใหม่ที่เพิ่งตัดผมสั้นมา ใครเห็นเป็นต้องร้องว้าวและกดไลค์รัวๆ พร้อมแคปชั่นระบุว่า Hi เด็กหญิงสาวิกา